สาลิกามาคุย Magpie Talk EP 58 กับผม OffChainon ครับ เพื่อนๆครับ คุณผู้ชมครับ ไมเคิลโอเว่นออกมาเรียกแขกอีกแล้วครับ อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเจ้าของฉายา Baby Goal ครับ ที่หลายคนเนี่ยขนานนามว่านี่คือตำนานของสโต๊กตามที่แฟนๆชาวไทยหลายคนแซวนะครับ โอเว่นเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่กับเรอัลมาดริดอยู่กับนิวคาสเซิลและอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยโอเว่นออกมาบอกว่าเขาไม่เคยคิดที่จะอยากย้ายไปนิวคาสเซิลเลยครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับทาง BT Sport นะครับและทำให้แฟนๆทูนามี่หลายคนเนี่ยฟังแล้วมันขึ้นอีกรอบนะครับ ไปดูบทสัมภาษณ์ของโอเว่นกันหน่อยว่าโอเว่นเขาพูดว่าอย่างไรบ้างครับโอเว่นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ BT Sport นะฮะว่าไม่เคยอยากย้ายมานิวคาสเซิลเลยครับแต่ว่าอยากย้ายกลับลิเวอร์พูลมากกว่า โอเว่นบอกแบบนี้ครับตอนที่ผมออกจากเรอัลมาดริดผมได้คุยกับลิเวอร์พูลพวกเขาต้องการซื้อผมคืน พวกเขาเนี่ยเสนอราคาค่าตัวผมมา 10 ล้านปอนด์ผมต้องการกลับไปที่ลิเวอร์พูลประธานสโมสรเรอัลมาดริดมาเคาะประตูห้องพักในโรงแรมก่อนเกมช่วง pre-season แล้วก็พูดว่าเราได้รับข้อเสนอจากทีมในอังกฤษ คุณรู้สึกยังไง เรายินดีที่คุณจะอยู่ต่อนะ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะย้ายก็โทรมาได้บอกมาได้เลย ผมตอบกลับไปว่าไม่ ผมอยากกลับไปตอนนี้เลย ผมมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแล้ว แต่ผมอยากกลับไปตอนนี้มากกว่า เพราะผมคิดว่าทีมที่คุณพูดถึงนั้นคือลิเวอร์พูลแต่เขาพูดกลับมาว่าโอเค ใจเย็นๆ ข้อเสนอนี้ไม่ได้มาจากลิเวอร์พูลแต่มาจากทีมในอีสานในอังกฤษนั่นก็คือนิวคาสเซิลผมก็เลยบอกโอ้ไม่ไม่ no no ผมจะกลับไปที่ลิเวอร์พูลผมจะไม่ไปที่อื่นอีก จากนั้นเขาก็บอกผมต่อว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอมา 16 ล้านปอนด์ถ้าลิเวอร์พูลยื่นมาเท่ากัน คุณไปได้เลย แต่ถ้าไม่คุณจะอยู่ที่นี่ หรือจะเลือกไปนิวคาสเซิลคุณมีแค่2 choice ผมก็เลยตอบไปว่าผมโอเค ผมจะอยู่ที่นี่ที่เรอัลมาดริดโอเว่นบอกต่อครับ ผมได้คุยกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง ผมพยายามบอกให้พวกเขาเนี่ยยื่นข้อเสนอเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 12 ล้านปอนด์และเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยคุยช่วยกดดันเรอัลมาดริดให้ แต่ลิเวอร์พูลบอกว่ามีมากสุด maximum 10 ล้านปอนด์ดังนั้นผมจึงต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ผมได้คุยกับนิวคาสเซิลพวกเขาตกลงกับผมนะ ว่าถ้าผมเซ็นสัญญากับเขา ผมจะอยู่ที่นิวคาสเซิล1ปี จากนั้นนิวคาสเซิลจะขายผมให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่ตกลงกันไว้ที่ 12 ล้านปอนด์ผมก็เลยตัดสินใจย้ายไปที่นิวคาสเซิลด้วยความหวังที่ว่าทุกๆปีผ่านไปลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาซื้อตัวผมคืนไป ผมก็เลยย้ายไปนิวคาสเซิลเพราะนิวคาสเซิลตกลงไว้ว่าจะขายกับลิเวอร์พูลในราคาที่ลดลงไปปีละ 4 ล้านปอนด์ตามจำนวนปีที่โอเว่นอยู่ครับ แต่โอเว่นก็บอกแบบนี้ฮะเรื่องบ้าๆมันก็เกิดขึ้น ผมเนี่ยหวังจะได้กลับไปลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ตามที่คุยกันไว้ แต่ ลิเวอร์พูลครับไปซื้อเฟอร์นันโด ตอเรสมา ไปซื้อหลุยส์ ซัวเรสมา และการย้ายทีมของผมไปที่ลิเวอร์พูลมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย ทุกสิ้นปีเห็นได้ชัดว่าผมพยายามจะย้ายทีมไป แต่ผมต้องการทำให้มันชัดเจน และนั่นไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้รักนิวคาสเซิลนะ ผมมีช่วงเวลาที่ดีที่นิวคาสเซิลหลายคนพูดเป็นอย่างอื่น มันยอดเยี่ยมทีเดียว แต่ผมแค่อยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลนั่นแหละเป็นปัญหาเดียวของผม สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไมเคิล โอเว่นไม่ได้ย้ายกลับไปลิเวอร์พูลแล้วเจ้าตัวก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับคู่อริของลิเวอร์พูลแทน นั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 จากนั้นก็เลยถูกล้อเลียนว่าเป็นตำนานของสโต๊กมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับว่าโอเว่นเนี่ยอยู่มาหลายทีมนะครับ ทั้งลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด นิวคาสเซิล แมนยู แต่ว่าไม่ได้ถูกจดจำในฐานะตำนานของทีมไหนเลย แม้แต่ทีมเดียวก็เลยโดนล้อไปซะแบบนั้นครับ นี่คือเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของไมเคิล โอเว่นที่หยิบยกนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะรวบรวมเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับนิวคาสเซิลมาฝากกัน และพรีวิวเกมหน้าที่เราจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ด 3 แต้มจะได้ไหม เพื่อนๆมาลุ้นกันในเกมต่อไป อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ใน EP หน้าของสาลิกามาคุย Magpie Talk สวัสดีครับ